ให้มีหลายๆคนถูกจับเพียงเพราะเห็นต่าง เรื่องต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกผิดหวัง และเป็นสิ่งที่จะยืนหยัดว่าเราจะต่อสู้ต่อไปจนกว่าประเทศนี้จะเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง สิ่งที่ทุกคนเห็น นั่นคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แสดงออกถึงการต่อต้านและการไม่ยอมแพ้ว่าสิ่งที่เขาทำต่อให้เขากดขี่เราแค่ไหนต่อให้เขากดดันเราแค่ไหน จะไม่มีทางล้มอำนาจของประชาชนได้ และไม่ได้ตัดแค่ข้างเดียวนะคะ และสิ่งที่เขาทำการที่เขาเป็นเบื้องหลังการเซ็นรัฐประหาร การที่เขาพยายามยัดเยียดเนื้อหาลงในหนังสือเรียน การที่เขาพยายามสร้างภาพเป็นคนดีคอยป้อนข้าวป้อนน้ำคอยทำเหมือนว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณทั้งทั้งที่ประเทศนี้เราทุกคนควรได้รับสิ่งที่เท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ยอมต่ออำนาจผิดๆของคุณต่อไปเราจะไม่ยอมให้เกิดการรัฐประหารเปิดเกิดขึ้น ทุกคนสัญญาได้ไหมคะว่าถ้ามีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นทุกคนต้องออกมาสู้ สัญญาได้ไหมคะ เราจะไม่อยู่เฉยๆใช่ไหมคะ เราจะลุกขึ้นมาจนกว่าประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมคะ และฝากถึงผู้ชมทางบ้านนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เราอยากพูดให้คุณฟัง คุณอย่าคิดว่าเสียงของคุณไม่มีค่าคุณอย่าคิดว่าแค่คุณคนเดียวทำอะไรไม่ได้ ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เขาคือแค่เขาแค่เป็นประชาชนคนหนึ่งรวมถึงเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเพียงประชาชนคนหนึ่ง สิ่งที่เรามี สิ่งที่เป็นจุดเด่นเดียวของเราคือจำนวน เราไม่มีอาวุธ เราไม่มีแก๊สน้ำตา เราไม่มีบังเกอร์ สิ่งที่เรามีเพียงแค่จำนวนและอุดมการณ์ของเรา สัญญาได้ไหมคะ ต่อไปนี้ต่อให้ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้น หรือต่อให้มีเรื่องร้ายแรงขึ้น เราจะลุกขึ้นมาสู้ เราจะลุกขึ้นมายืนกลางถนน ลุกขึ้นมาแสดงอุดมการณ์ของคุณเคียงข้างกับเด็กคนนี้ ขอให้นับแต่วันนี้ไป ขอให้ทุกคนที่คิดว่าเสียงของตัวเองยังไร้ค่าอยู่ เปลี่ยนความคิดใหม่ ความกลัวของคุณไม่มีทางหายไปจนกว่าคุณจะได้ลุกขึ้นสู้ เมื่อคุณกลัว ขอจงลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาเคียงข้าง เพราะเราทุกคนต่างกลัวเหมือนกัน เราทุกคนพร้อม เราทุกคนกลัวแต่เราทุกคนพร้อมใจกันสู้ นั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เราชนะในสงครามนี้ได้ค่ะ แม้เรื่องมันจะไม่จบง่ายๆ เราจะได้เจอกันอีกในสนามต่อไปแน่นอน ขอบคุณค่ะ